ประวัติ รศดร ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ คุณกำลังฟังช่อง FK Talk รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ เกิด ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยเก้า ชื่อเล่นทริป เป็นนักการเมือง นักธุรกิจ อาจารย์ และวิศวกรชาวไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ สิบเจ็ด หลังชนะการเลือกตั้งในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการ และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เขาเป็นที่รู้จักมีภาพลักษณ์เป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี จากภาพหิ้วถุงอาหารในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และทำให้เขาได้รับชื่อเสียงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบนสื่อสังคมออนไลน์ ที่มีการนำภาพไปทำเป็นอินเทอร์เน็ตมีมในรูปแบบต่างๆ ต่อมาเขาลาออกจากพรรคเพื่อไทย เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ประวัติ ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ เป็นบุตรคนสุดท้องของพลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธุ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล กับจิตรจรุง บุตรของพลตำรวจเอกพิชัยกุลวณิช อดีตรัฐมนตรี ส่วนพลเอกพิจิตรกุลวณิช อดีตองคมนตรี เป็นอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีศักดิ์เป็นอา เขามีพี่น้องร่วมบิดามารดาสองคนคือ รศ.ปรีชยาสิทธิพันธุ์ อดีตอาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รศ.นพ.ชั้นชายสิทธิพันธุ์ กรรมการแพทยสภา วาระ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้อำนวยการโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ชัชชาติสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จากนั้นได้เข้าศึกษาต่อด้านวิศวกรรมโยธา จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง และได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ด้านวิศวกรรมโครงสร้าง จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ และระดับปริญญาเอก ด้านวิศวกรรมโครงสร้าง จากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ แอมเบนาแชมเปญ สหรัฐอเมริกา ภายหลังจบการศึกษาได้กลับมาเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนี้เขายังสำเร็จการศึกษาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และยังสำเร็จการอบรมหลักสูตรอีกจำนวนหนึ่ง เช่น หลักสูตรผู้บริหารระดับสูง ด้านการบริหารงานพัฒนาเมือง มหานครรุ่นที่สี่ วิทยาลัยพัฒนามหานคร มหาวิทยาลัย นวมินทราธิราช และหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง สถาบันวิทยาการการตลาดทุน หรือ วตท รุ่นที่ ยี่สิบสอง เป็นต้น งานก่อนเข้าสู่การเมือง ชัชชาติเคยทำงานเป็นวิศวกรโครงสร้างในบริษัทเอกชน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้เข้ารับราชการเป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับแต่งตั้งตำแหน่งทางวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์ และได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายจัดการทรัพย์สิน ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากนั้นยังเคยดำรงตำแหน่งกรรมการในรัฐวิสาหกิจหลายแห่ง เช่น บริษัทขนส่งจำกัด การรถไฟ ขอโทษค่ะ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นกรรมการอิสระ กรรมการตรวจสอบ และกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทน บมจ.แลนด์แอนด์เฮาส์ ชัชชาติ ในฐานะนักวิชาการ ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยงาน และให้คำปรึกษาแก่กระทรวงคมนาคม ในสมัยรัฐบาลทักษิณสอง และรัฐบาลสมัคร โดยที่ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆ ในคณะรัฐมนตรี นักการเมืองพรรคเพื่อไทย จนกระทั่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาได้รับการทาบทามทางโทรศัพท์จากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ในเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และจากการที่เขาเข้ามารับงานทางการเมืองเป็นครั้งแรก ทำให้ในช่วงแรกในตำแหน่งรัฐมนตรี เขากลายเป็นรัฐมนตรีที่ประชาชนไม่รู้จักมากที่สุด และจากการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งต่อมา เขาก็ได้รับแต่งตั้งขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาเป็นกรรมการอิสระ กรรมการตรวจสอบ กรรมการสรรหา และพิจารณาค่าตอบแทน และประธานคณะกรรมการบริหารความเสี่ยง บมจ. แลนด์แอนด์เฮาส์ ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรรมการ บมจ. โฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชัชชาติได้ลาออกจากตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Quality House จำกัดมหาชน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในปีถัดมา ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ป้ายหาเสียงของชัชชาติชิ้นหนึ่งในเขตบางบอน ชัชชาติระบุว่าสามารถนำมาตัดเป็นกระเป๋าได้เมื่อสิ้นสุดการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชัชชาติประกาศว่าเขาตั้งใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมในงานเปิดตัว เช่น ประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์ ดวงฤทธิ์บุญนาค และพริษฐ์วัชรศิลป์ เป็นต้น ต่อมาเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชัชชาติได้เปิดตัวลงสมัครอย่างเป็นทางการ ใช้ชื่อการรณรงค์หาเสียงว่า กรุงเทพเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน ในการหาเสียงเขาเน้นด้านทรัพยากรมนุษย์ ระบบเส้นเลือดฝอย สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี และเศรษฐกิจ โดยมีนโยบายสำคัญเช่น การสร้างเครือข่ายแผนที่จุดเสี่ยงอาชญากรรม พัฒนาระบบขนส่งมวลชน สร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองแห่งศิลปะและการเรียนรู้ เป็นต้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันเปิดรับสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ชัชชาติ ขี่จักรยานจากสำนักงานย่านบรรทัดทอง มาถึงศาลาผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สอง ดินแดง ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น และจับฉลากได้หมายเลขแปด เขาใช้แนวทางหาเสียงแบบรักเมือง เช่น ใช้ยานพาหนะไฟฟ้าทั้งหมดในการหาเสียงลดขนาดและปริมาณของป้ายหาเสียง จัดพิมพ์เอกสารแนะนำตัวในรูปแบบหนังสือพิมพ์ ที่สามารถนำไปใช้ซ้ำได้ และนำวัสดุที่ใช้ทำป้ายหาเสียงกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ใช้ต่อในทีมงานเป็นต้น เขาเป็นผู้สมัครคนแรกในการเลือกตั้งครั้งดังกล่าว ที่ให้ทีมงานลดขนาดและจำนวนป้ายหาเสียง หลังได้รับเสียงวิจารณ์จากสาธารณะ รวมทั้งมีการออกแบบให้ป้ายหาเสียงสามารถเปลี่ยนเป็นกระเป๋าและชุดกันเปื้อนได้ ชัชชาติได้รับการสนับสนุนจากอาสาสมัครกว่า หนึ่งหมื่น คน ซึ่งมาจากทั้ง ห้าสิบ เขต และอาสาสมัครดังกล่าวได้ร่วมเสนอนโยบายการหาเสียงด้วย ช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้ง ชัชชาติเลือกที่จะไม่ตั้งเวทีปราศรัยใหญ่ แบบเดียวกับผู้สมัครบางส่วน แต่ใช้วิธีแสดงวิสัยทัศน์ตามย่านเศรษฐกิจที่มีกลุ่มเป้าหมายหลากหลายได้แก่สยาม สีลม ไชน่าทาวน์ เยาวราช และย่านบางลำพูข้าวสารแทน โดยเขาใช้ลังไม้หนึ่งใบตั้งเป็นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ เลือกช่วงวันศุกร์เย็น ซึ่งมีการจราจรติดขัด รวมถึงการใช้ระบบขนส่งสาธารณะเป็นหลักในการเคลื่อนย้ายจากจุดต่อจุด ผลการเลือกตั้ง ชัชชาติได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งคือ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า คะแนน สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร วิสรุต สินพงศพร ขอโทษค่ะ วิสรุต สินพงศพร จาก Workpoint Today วิเคราะห์สาเหตุที่คะแนนเสียงของชัชชาติถล่มทลายในการเลือกตั้ง มีเหตุผลหลายประการ รวมถึงการที่ลงสมัครในนามอิสระ วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน จำนวนผู้ติดตามบน เฟซบุ๊ก ที่มากกว่าผู้สมัครคนอื่น และการเตรียมตัวยาวนาน สอง ปีครึ่งก่อนการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร วันแรกหลังการเลือกตั้ง มีภาพชัชชาติลงพื้นที่ตรวจคลองมะพร้าว ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เขาให้สัมภาษณ์ว่า พร้อมแก้ไขปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียว ร่วมกับคณะรัฐมนตรี แต่ให้ความเห็นว่าควรปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการเลือกตั้ง ชัชชาติถูกร้องเรียนในเรื่องการนำป้ายเลือกตั้งมาทำกระเป๋าผ้า และการดูถูกระบบราชการ อย่างไรก็ตาม กกต.รับรองผลเลือกตั้งในอีก เก้า วันต่อมา ภาพลักษณ์ ภาพถ่ายขณะชัชชาติเดินเท้าเปล่าไปตักบาตรที่กลายเป็นอินเทอร์เน็ตมีม ในขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ชัชชาติมีภาพลักษณ์เป็นรัฐมนตรีติดดิน เช่น ซ้อนจักรยานยนต์รับจ้าง โหนรถเมล์ นั่งรถสองแถว โดยสารรถไฟ ออกตรวจราชการในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบปัญหาด้วยตัวเอง หลายครั้งที่เขาไปตรวจสอบงานตามองค์กรของรัฐโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ซึ่งเมื่อเขาได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็ยังยึดแนวทางเช่นเดิม สำหรับในโลกออนไลน์ ความนิยมได้เริ่มขึ้นมาจากรูปภาพหนึ่งที่ชัชชาติเข้าไปทำบุญใส่บาตรภายในวัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ โดยมีลักษณะสวมเสื้อแขนกุดหิ้วถุงอาหารและเดินด้วยเท้าเปล่า หลังจากภาพนี้เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต มีผู้คนตัดต่อภาพล้อเลียน รวมถึงเลียนแบบท่าทางในรูปแบบดังกล่าวเป็นจำนวนมาก และได้รับการกล่าวขนานนามว่าเป็นบุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี จนกระทั่งมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เคลื่อนที่สำหรับชัชชาติโดยเฉพาะ ซึ่งเมื่อชัชชาติเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็มีเกมบนเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเองด้วยเช่นกัน ชีวิตส่วนตัว ชัชชาติสมรสกับปิยดา พนักงานการบินไทย มีบุตรหนึ่งคน ซึ่งบุตรของชัชชาติเป็นผู้พิการทางการได้ยินตั้งแต่กำเนิด โดยได้รับการผ่าตัดประสาทหูเทียมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขาเล่าว่าตนวิ่งเป็นระยะทาง สิบสาม กิโลเมตรทุกวัน เพราะต้องการมีสุขภาพแข็งแรง เพื่ออยู่ดูแลบุตรที่หูหนวกให้ได้นานที่สุด และใช้ความทุ่มเทอย่างมาก เพื่อให้ลูกสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติได้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชัชชาติกับภรรยา ยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.จำนวน หนึ่งร้อยหก ล้านบาท โดยครึ่งหนึ่งเป็นมูลค่าของที่ดินในเขตพระโขนงจำนวนสองแปลง ซึ่งจิตจรุงมารดาของเขาโอนกรรมสิทธิ์ให้ชัชชาติก่อนหน้านั้น เครื่องราชอิสริยาภรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสูงสุด มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นสูงสุด มหาวชิระมงกุฎ ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดยฟาร์มเกษตร จำหน่ายปุ๋ยตรา เอฟ เค ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเกษตร ดอท โอ อาร์ จี